กำแล้วทุกคนวันนี้คุณแม่ รู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายแต่ใดก็เลยให้ ลูกบ่าวช่วยแกงล่ะทุกคน จ้า
อืม
เอา แกงส้ม
แกงส้มปลาทู
นุ่นนี่นะคะ แกงส้มสับปะรด นั่นนี่ปรุงรสเด้อเว้ออ่าปรุงรส วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย เออทุกคน นี่ลูกใจเอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ไหลเกลืองไปก้าทุกคนวันนี้เรามาแกงส้มกัน แกงส้มปลาตู้ทุกคนนี่มาเลยไอ้ดูปลาตู้ วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย เออทุกคน นี่ลูกใจ อธิบายด้วยเลยครับ กำแล้วทุกคนวันนี้คุณแม่ รู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายแต่ใดก็เลยให้ ลูกบ่าวช่วยแกงล่ะทุกคน กำแล้วทุกคนวันนี้คุณแม่ รู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายแต่ใดก็เลยให้ ลูกบ่าวช่วยแกงล่ะทุกคน ปลาตู้มันมันนะอร่อยอร่อยเลยทุกคนแกงส้มปลาตู้ครับอย่านัดสุกแล้วจ้า
มาทุกคนมากินกัน
มากินกันทุกคนกินข้าวแกงส้มร้อยนี่
เออ
ปลาทูตัวโตๆทุกคน
ยานาด ยาสับปะรด
กับยัน ปรุงรสไปจะเลยทุกคนเอาเกลือเท่านั้นพอครับ โอเค ปรุงรสไปจะเลยทุกคนเอาเกลือเท่านั้นพอครับ โอเค ปรุงรสไปจะเลยทุกคนเอาเกลือเท่านั้นพอครับ โอเค ปลาทูตัวโตๆทุกคน
ยานาด ยาสับปะรด
กับยัน เอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ไหลเกลืองไปก้าทุกคนวันนี้เรามาแกงส้มกัน แกงส้มปลาตู้ทุกคนนี่มาเลยไอ้ดูปลาตู้ หาคนปัตตลุงเรียกยานัดก็คือสับปะรดนะคะสับปะรดดีๆเรานี่เองจ้า บางเองก็อยากว่ามาลี เอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ไหลเกลืองไปก้าทุกคนวันนี้เรามาแกงส้มกัน แกงส้มปลาตู้ทุกคนนี่มาเลยไอ้ดูปลาตู้ ซ่องจอนจานค่ะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดแหมมันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ เอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ไหลเกลืองไปก้าทุกคนวันนี้เรามาแกงส้มกัน แกงส้มปลาตู้ทุกคนนี่มาเลยไอ้ดูปลาตู้ ใส่ปลาก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวนัดก็ใส่ไปได้เลยใส่ไปได้เลย แกงปลาทูแกงส้มปลาทูกับยานัดทุกคนยานัด ยานัดคือสับปะรดแกงใส่ส้มแกงส้มกุ่นใต้เหล่าทุกคน แกงส้มกุ่นใต้แกงแบบบานๆนี่ทุกคนจ้ะ ปลาทูตัวโตๆทุกคน
ยานัด หรือสับปะรด
กับยัน ซ่องจนจานค่ะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดเหมมันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ อ่ะ
อืม
เอา แกงส้ม
แกงส้มปลาทู
โตมากมันอร่อยอร่อยนี่ นี่เรามาแกงกันจ้าทุกคนซ่องจนจานค่ะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดเหมมันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ ลุงอยากนะบ้านเรานะ ที่ปฏิโลนุ่นนี่เนี่ยค่ะ <laughs> ที่ปฏิโลซ่องจนจานค่ะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดเหมมันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ อ่ะ
อืม
เอา แกงส้ม
แกงส้มปลาทู
ซ่องจนจานค่ะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดเหมมันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ โอเค น้ำเดือดแล้วใส่ปลาได้เลยลูก อืม
ตามเลย
ลุงอยากนะบ้านเรานะ ที่ปฏิโลนุ่นนี่เนี่ยค่ะ <laughs> ที่ปฏิโลนปลาตูตัวตูตูปลาตูอยู่ตาเล ต่อไปจะมาดูอยู่ในหม้อแกงเราแล้ว จ้า ไหลน้ำแล้วก็หลกก็ใช้ อธิบายด้วยเลยครับ
กล้อง
แม่กลองไม่ใช่แม่กลอง
เส้ตัวลอยตัวกันเนอะ
เซ่ตัวรอยหนึ่งตัวเซ่ตัวรอยขวาหลกเซ่ตัวโลมันตึงเซ่ตัวโล อะ
อืม
เอา แข่งส้ม
แกงส้มปลาทู
ปรุงรสไปจะเลยทุกคนเอาเกลือแต่นั้นพอครับ โอเค ใส่ปลาก่อนก็ได้ลูกอย่านัดก็ใส่ไปได้เลยใส่ไปได้เลย แกงปลาทูแกงส้มปลาทูกับยานัดทุกคนยานัด ยานัดคือสับปะรดแกงใส่ส้มแกงส้มกุ่นใต้เหล่าทุกคน แกงส้มกุ่นใต้แกงแบบบานๆนี่ทุกคนจ้า
อื
เอา แกงส้ม
แกงส้มปลาทูแม่
สุกแล้วจ้า
มาทุกคนมากินกัน
มากินกันทุกคนกินข้าวแกงส้มร้อยนี่ โอเค น้ำเดือดแล้วใส่ปลาได้เลยลูก อืม ปรุงรสไปจะเลยทุกคนเอาเกลือเท่านั้นพอครับ โอเค ปลาตู้มันมันนะอร่อยอร่อยเลยทุกคนแกงส้มปลาตู้ครับอย่านะ วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย เออทุกคน นี่ลูกใจใส่ปลาโกนก็ได้ลูกอย่านัดก็ใส่ไปได้เลยใส่ไปได้เลย แกงปลาตูแกงส้มปลาตูกับยานัดทุกคนยานัด สับปะรดมาลีหรือว่ายานัดหรือว่าอะไรแล้วที่เขาเรียกกันนะ บักนัดบักนัดบักนัดยายานัด คนปะตะลุซ่องจนจานกะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่ายานัดแม่มันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ ก้นปลาตูตัวตูตูปลาตูอยู่ตาเล ต่อไปจะมาดูอยู่ในหม้อแกงเราแล้ว จ้า ไหลน้ำแล้วก็หลกก็ใส่ อย่านัดคือสับปะรดแกงใส่ส้มแกงส้มกุ่นใต้เหล่าทุกคน แกงส้มกุ่นใต้แกงแบบบานๆนี่ทุกคนจ้ะ วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย เออทุกคน นี่ลูกใจปลาตู้มันมันนะอร่อยอร่อยเลยทุกคนแกงส้มปลาตู้ครับอย่านะซ่องจนจานกะน้ำตาลทรายนะลูกนะ จะพอดีเลยไม่หวานเลี่ยนเพราะว่าอย่านัดแม่มันก็หวานหวานอยู่แล้วเนาะ วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย เออทุกคน นี่ลูกใจใส่ปลาโกนก็ได้ลูกอย่านัดก็ใส่ไปได้เลยใส่ไปได้เลย แกงปลาตูแกงส้มปลาตูกับยานัดทุกคนยานัด ตัวโตมากทุกคนปลาตู ปลาตูแม่กลองจ้าตัวโตโตเซ่ตัวกิโลหนึ่งทุกคน ตัวคนปลาตูตัวโตโตปลาตูอยู่ตาเล ต่อไปจะมาดูอยู่ในหม้อแกงเราแล้ว จ้า ไหลน้ำแล้วก็หลกก็ใช้โตมากมันอร่อยอร่อยนี่ นี่เรามาแกงกันจ้าทุกคนสุกแล้วจ้า
มาทุกคนมากินกัน
มากินกันทุกคนกินข้าวแกงส้มร้อยนี่ สุกแล้วจ้า
มาทุกคนมากินกัน
มากินกันทุกคนกินข้าวแกงส้มร้อยนี่ เอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ไหลเกลืองไปก้าทุกคนวันนี้เรามาแกงส้มกัน แกงส้มปลาตู้ทุกคนนี่มาเลยไอ้ดูปลาตู้ โอเค น้ำเดือดแล้วใส่ปลาได้เลยลูก อื
ใส่ปลามาเลย
ม ยายอย่านัดหรือสับปะรดแกงใส่ส้มแกงส้มกุ่นตายเหล่าทุกคน แกงส้มกุ่นตายแกงแบบบานๆนี่ทุกคนจ้ะ วันนี้น้องช่วยแม่แกงตีนะแม่เหนื่อยจังเลยวันนี้แต่มันเหนื่อยทั้งวันเลย
ได้เลย
เออทุกคน นี่ลูกใจ
ในกล้อง
แม่กลองไม่ใช่แม่กลอง
เส้ตัวลอยทุกคนเนอะ
เซ่ตัวรอยหนึ่งทุกคนเซ่ตัวรอยขวาหลกเซ่ตัวโลมันต้องเซ่ตัวโล ก้นปลาตูตัวตูตูปลาตูอยู่ตาเล